สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้ เรามาถึง ชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมภ์ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนานะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมภ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กัน แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ชุดไพ่เฮงเจีย เพราะฉะนั้นเทพเจ้าที่อยู่ในไพ่นี้จะเป็นเทพเจ้าจีนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเทพเจ้าจีนจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ว่ามีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้ 9 เหรียญนะคะ 9 เหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าเงินทองมั่งคั่งเลยสำหรับชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนสิงหาคมเขาเรียกว่าเงินไหลมาเงินไหลนองทองไหลมากันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกุมภ์ ใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่ทำมาหากินหรือว่าเป็น single mom หรือใครที่ อยู่ตัวคนเดียว ยังไม่มีคู่ต้องบอกแบบนี้ ถ้าจะพูดถึงว่ามีคู่ก็อาจจะเป็นคู่ที่ว่าต้องพลัดพรากจากกันคือเหมือนว่าทำงานไกลจากกันนานๆเดินทางมาเจอกันที เพราะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า9เหรียญเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถนะคะ แต่ในที่นี้ถ้าจะถามว่าแล้วผู้ชายล่ะ ผู้ชายก็ในที่นี้มีผู้หญิงคอยอุปถัมภ์นะคะ เรื่องราวดีๆของชาวราศีกุมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเน้นไปที่ผู้หญิงคือผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่มีความสามารถและเป็นคนที่สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจ ไม่ว่าจะนำอำนาจในการสั่งการหรืออำนาจเด็ดขาดในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จัดว่าดีโดยเฉพาะผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาบอกว่าผู้ชายจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หญิง หรือผู้ชายจะเป็นผู้ที่ออกไปหาเงินข้างนอกนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในบ้าน ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายชาวราศีกุมภ์นั่นหมายถึงว่าคุณต้องออกไปหาเงินข้างนอกบ้าน หรืออาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนที่ไปออกที่ไกลออกไปอย่างเช่น ไปจังหวัดไกลๆแล้วก็นานๆกลับทีนะคะทำให้ครอบครัวได้รับความสะดวกสบาย เรียกว่าหาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้น มันเป็นข่าวดีของชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะไม่ได้อยู่กับที่แต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะทำงานอยู่กับที่อยู่กับบ้านก็มีเงินมีทองแล้วไม่ต้องออกไปดิ้นรนข้างนอกไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายอาจจะต้องออกไปดิ้นรนข้างนอกคุณอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างจังหวัดที่ไกลๆหรือไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาบอกถึงเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าเขาบอกถึงว่า ชาวราศีกุมเองเวลาที่มีเรื่องราวดีๆก็ต้องมีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้เรื่องราวดีๆนั้นมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเก้าไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโปรเจกต์หลายอย่างทำอะไรที่ สามารถทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ดังนั้นนะเขาบอกว่าไพ่เตือนว่าถ้าคุณจะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันต้องทำอะไรที่ คิดว่าชำนาญที่สุดเนี่ยให้มันบรรลุเป้าหมายไปก่อนแล้วค่อยไปหยิบจับทำอย่างอื่นถ้าเกิดคุณจะทำอะไรพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันมันจะเป็นการที่เรียกว่าจับจดแล้วมันจะทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่บรรลุเป้าหมายไม่สำเร็จได้นะคะเพราะมันเหมือนกับว่า จับปลาหลายมือเกินไปแต่ในที่นี้ถ้าก้าวไม้เท้านั่นบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกุมเองคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณมีความโดดเด่นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามในที่นี้มีศัตรูนะคะมีศัตรูแต่ศัตรูทำอะไรคุณได้ไหมเขาบอกว่าคุณเหมือนมีเกาะมีโล่คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะมีเกาะมีโล่คอยคุ้มครองคุณแต่เป็นการคุ้มครองแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอะไรก็ตามอ่ะจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยเพราะว่าคนเราอ่ะถ้าเราดีเราเด่นเหนือคนอื่นมักจะมีคนเกลียดมักจะมีคนอิจฉาเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกไม่ว่าจะเป็นชาวราศีกุมหรือราศีใดๆก็ต้องโดนแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นถ้าเกิดมีความโดดเด่นเหนือคนอื่นขึ้นมาได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ราชาดาบเขาบอกว่าชาวราศีกุมเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามถ้าเป็นผู้หญิงทำงานเยี่ยงผู้ชายเลยมีความขยันขันแข็งนะคะมีภาวะของความเป็นผู้นำถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะเป็นคนเอาจริงเอาจังทำงาน สามารถที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับสูงๆระดับผู้นำได้มีความเด็ดขาดกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามงานของคุณเนี่ยเขาบอกว่างานดีนะคะ ใครที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็บอกว่าโอ้งานคุณเนี่ยไปอยู่ในแนวหน้าเหนือคนอื่นคุณเป็นคนที่ทำงานแบบเอาเป็นเอาตายนะคะทำงานแบบเอาจริงเอาจังสามารถที่จะลงไปคุกคีทำงานร่วมกับลูกน้องได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องด้านอารมณ์สักนิดนึงคุณเป็นคนค่อนข้างเผด็จการเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยฟังคำท้วงติงหรือห้ามปรามของผู้อื่นรับฟังไว้บ้างก็จะดีนะคะ ไพ่ใบต่อมาบอกถึง ราชาไม้เท้าเขาบอกว่างานที่มันโดดเด่นมากเลยสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะ คืองานที่เกี่ยวกับเรื่อง การเดินทางนะคะ งานที่อาจจะมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่จะโดดเด่น หรือบางคนก็อาจจะเป็นงานที่ฉันไม่ได้เดินทางฉันอยู่กับที่อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดนะคะ การใช้คำพูดในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นครูเป็น บางคนก็เป็นติวเตอร์สอนพิเศษ สอนออนไลน์ หรืออาจจะเป็นนักพยากรณ์ หรืออาจจะเป็น โค้ชนะคะ อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับด้าน การใช้คำพูดก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเซลแมนที่ต้องทั้งเดินทางต้องพูดต้องคุยนะคะ แล้วแต่เขาบอกว่าแล้วแต่จริตของแต่ละคนนะคะ ว่าคุณทำงานประเภทไหน งานของคุณจะโดดเด่น ทั้งการที่จะต้องเดินทางออกไปพบปะเจอลูกค้า งานที่จะต้องใช้คำพูด เป็นคำพูดที่สามารถพูดหว่านล้อมให้คนฟังแล้วรู้สึกว่าเข้าใจได้ง่าย หรืออาจที่จะพูดแล้วทำให้โน้มน้าวให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่การที่ ชาวราศีกุมจะพูดอะไรก็ตาม เมื่อพูดให้เขาเชื่อถือแล้ว มันจะต้องให้เห็นผลว่าเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้จริงๆ จะส่งผลทำให้การงานดีการเงินดีเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาบอกถึงว่า High Priestess เขาบอกว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ยชาวราศีกุมเองเนี่ยด้วยราศีกุมอยู่แล้วนะ เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมีเซนส์พิเศษ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองเป็นช่วงของการมีเซนส์นะคะ เป็นช่วงของการที่อาจจะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เงานะคะ อย่างเช่นว่า ทำ YouTube ก็ใช้เงานะ เพราะว่าไม่ได้ตัวจริงใช่ไหมคะ บางคนอาจจะทำ YouTube แล้วเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้นะคะ หรืออาจที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านการแสดง หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็นนักเขียนหนังสือนะคะ เขียนหนังสือ เขียนนิยาย เขียนอะไรที่มันเป็นจินตนาการขึ้นมา หรืออาจจะเป็นจิตรกร นะคะ วาดรูปวาดภาพต่างๆก็ได้ ก็จะส่งผลดีให้กับ ชาวราศีกุมด้วย ใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับด้านเหล่านี้นะคะ เขาก็บอกว่าจะประสบความสำเร็จเห็นเงินเห็นทอง มันเป็นการทำคนเดียวอะทำอยู่กับที่นะคะ แล้วก็เป็นการทำคนเดียวที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เรียกว่าข่าวดีของคุณค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เปิดมามีเจอแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย ไพ่ใบต่อมา Hierophant บอกถึงการที่เรียกว่าใครที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ใครที่เป็นครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ระดับที่เรียกว่ามีคนเชื่อถือมีคนเลื่อมใสศรัทธา ไม่ว่าคุณจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ตามโรงเรียน หรือจะเป็นติวเตอร์ หรือจะเป็นมีการเปิดสอนพิเศษตามบ้านต่างๆ หรือบางคนเนี่ยอย่างมาดามเนี้ยเป็นครูบาอาจารย์ไหมเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนอะไรสอนเกี่ยวกับเรื่องการดูดวง มาดามสอนไพ่ยิปซีไพ่ oracle แล้วก็ศาสตร์ที่มาดามคิดเองคือไพ่โคโคโลโนะแล้วก็โดมิโนคือทุกๆศาสตร์แหละที่มาดาม เอานำมาพยากรณ์ในมาดามเปิดสอนด้วยนะคะใครสนใจเรียนก็สมัครเรียนได้นะคะไปที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือทักไลน์ไปก็ได้นะคะแอดไลน์มาดาม 0617360440 นะคะพิมพ์ว่ามาดามณัชแล้วก็เดี๋ยวไลน์ก็จะขึ้นนะคะเนี่ย การเป็น ครูเป็นครูบาอาจารย์ เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ให้วิชาเนาะหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านความเชื่อถืออย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์อย่างเช่นทำงานที่เกี่ยวกับว่า มูลนิธิต่างๆหรือทำงานที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสถานปฏิบัติธรรมหรือ เกี่ยวกับ ความเชื่อถือนะคะก็จะส่งผลดีให้กับ ชาวราศีกุมด้วยเช่นกันนะคะไพ่ใบต่อมาบอกว่า ไพ่เดทในที่นี้ ถ้าจะมองว่าตกใจเอ๊ะมันเป็นเรื่องไม่ดีหรือเปล่ามันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีที่ต้องระมัดระวังเรื่องดีคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติในเรื่องการงานของคุณก็ได้นะคะ งานไพ่เดทตรงกับไพ่ ราชาดาบเพราะฉะนั้นงานของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอาจจะก้าวหน้าก้าวไกลไปต่างประเทศหรืออาจที่จะมีชื่อเสียงทำให้ชาวต่างชาติรู้จักคุณนับหน้าถือตาคุณมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะเป็นการทำธุรกิจแบบนำเข้าส่งออกก็ได้นะคะแต่ในที่นี้เขาก็เตือนชาวราศีกุมว่าเมื่อคุณทำงานหนักมากให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะโดยเฉพาะความเครียดนะคะอาจจะร่างกายเราเครียดแต่เราไม่รู้ตัวเราก็เอ้ยฉันไม่เครียดฉันไม่มีเรื่องเครียดบางคนชอบเถียงไม่เครียดไม่มีเรื่องเครียดแต่ไม่รู้มันเหมือนข้างในใจมันขุ่นๆว่าเราเครียดอะไรร่างกายเราเครียดเราใช้งานเขามากนะคะเพราะฉะนั้นน่ะไพ่เดทจึงบอกของการที่เรียกว่าควรพักผ่อนบ้างอย่าคิดหรืออย่ามโนอะไรมากเกินไปในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีกุมถ้าคุณทำ อะไรที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ ความเป็นความตายของผู้อื่นอย่างเช่นขายประกันนะคะอย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์อย่างเช่นเป็นคุณหมอนะคะก็จะ ได้รับผลดี การงานดีเลยทีเดียว ติดกับ Hierophant ติดกับ ไพ่ ราชาดาบ งานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นนักพยากรณ์เราก็พยากรณ์และช่วยเหลือชี้หาทางออกให้กับเขาได้บางคนเขากำลังเครียดเขาเจอทางออกแล้วเขาอาจจะสบายใจขึ้นนั่นคือเราช่วยเขาหรืองานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นคือการเจ็บไข้ได้ป่วย เราเป็นหมองานจะเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นช่วงของเดือนสิงหาคมชาวราศีกุมเขาบอกว่างานล้นมือไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับสายงานใดก็ตามประสบความสำเร็จและดีไปหมดเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นดูไพ่ใบต่อมาไพ่จะบอกว่าอะไรสำหรับชาวราศีกุมได้หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมถ้าเกิดว่าคุณมี ปัญหาไม่ใช่คุณมีปัญหาถ้าเกิดว่าคุณมีโครงการหรือมีอะไรที่คิดจะลงมือทำในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้บอกเลยนะว่าประสบความสำเร็จโครงการอะไรใหม่ๆที่คิดจะทำจะก้าวสู่ความสำเร็จนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถ ใช้เขาบอกว่าใช้วาทศิลป์ในด้านการพูดหนึ่งไม้เท้าตรงกับราชาไม้เท้าเขาบอกว่างานเกี่ยวกับด้านการพูดงานที่ไปติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์เป็นล่าม เป็น โฆษกหรือจะเป็น ประชาสัมพันธ์หรืออาจจะเป็น อะไรนะ เซลแมนนะคะเป็นเซลล์ขายของเป็นคนขายประกัน คนขายตรงขายตรงก็ต้องใช้คำพูดนะต้องใช้มีวิธีการหว่านล้อมเพื่อดึงคนที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกลุ่มด้วยนะคะ เป็นนักพยากรณ์เป็นครูบาอาจารย์นะคะ <coughs> หรือเป็นติวเตอร์ต่างๆนะคะเขาบอกว่าใครที่จะเปิดโรงเรียนติวเตอร์หรือใครที่เป็นติวเตอร์อยู่แล้วอยากจะขยับขยายสาขาหรือทำอะไรเพิ่มเติมที่เป็นงานที่เกี่ยวกับเด็กได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ตำแหน่งต่อมาไพ่ใบต่อมาได้2ถ้วย2ถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมคุณมีเสน่ห์นะคะใครที่โสดก็จะมีความรักดีๆเข้ามาจะพบคนถูกอกถูกใจถูกคอกันนะคะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วแต่ในที่นี้2ถ้วยติดกับไฮพินเซต ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังคนโสดถ้ามีคนเข้ามาต้องระวังคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่เพียงคนเดียวอาจจะมีหลากหลายคนให้เราเลือกในหนึ่งในจำนวนนั้นนะคะหรืออาจที่จะหลายคนก็ได้ที่เข้ามาเขาอาจจะโสดไม่สนิทนะอาจจะเป็นช่วงของการที่ทะเลาะกับคู่ครองแล้วบอกว่าโสดเลิกกับแฟนแล้วแต่พอระหว่างที่ยังคบระหว่างที่คบกับเราคุยกับเราอยู่เนี่ยบังเอิญไปดีกันกับแฟนมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่ารักไปแล้วมันถอนใจยากนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆพิจารณาดีๆอย่าเพิ่งรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์ ดูให้ดีก่อนว่าเอ้ยเขาเลิกกันขาดจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงเราจะได้ถอนตัวถอนใจออกมาได้ทันแต่สำหรับคนที่มีคู่คนที่มีคู่ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ดังนั้นจะมีคนเข้ามาถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยมันความมีเสน่ห์ของเราบางครั้งเราไม่ได้ไปเล่นด้วยนะแต่ไอ้ความตื้อหรือการที่ มาอยู่เรื่อยๆมาเจอกันอยู่เรื่อยๆทำดีกับเราทุกอย่างบางทีมันก็หวั่นไหวได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้ผิดศีลข้อที่3ไพ่ใบต่อมานะคะได้ไพ่เดอะซันเขาบอกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมมีเกณฑ์ของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ เป็นงานท้าทายความสามารถในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เหมือนไพ่ หนึ่งไม้เท้า The Sun แล้วมันยังมีหนึ่งไม้เท้าอีกในไพ่ชุดนี้นะคะ The Sun ตรงกับ High Priestess The Sun ตรงกับ ไพ่สองถ้วยคุณอาจที่จะไม่ได้ทำอะไรคนเดียวอาจจะมีคนมา ร่วมหุ้นด้วยหรืออาจจะมีคนมาคอยช่วยส่งเสริมสนับสนุนถ้า ชาวราศีกุมบางคนไม่ชอบทำอะไรร่วมกับผู้อื่นไม่ชอบทำอะไรที่เป็นต้องมีหุ้นส่วนบางคนเคยมีหุ้นส่วนแล้วจะรู้ว่ามันปัญหามันมีเยอะเนาะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรคนเดียวมันจะโอเคกว่าเพราะฉะนั้นการทำอะไรคนเดียวคุณก็อาจจะมีคนมีแนวเขาเรียกว่ามีเพื่อนร่วมคิดนะคะคอยออกความคิดเห็นคอยช่วยชี้ทางให้ Hierophant บอกถึงว่าสังฆราชอาจจะเป็นงานเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้การให้ความรู้นะคะการให้วิชาความรู้กับผู้อื่นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะประสบความสำเร็จดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีกุมเนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกว่าอย่างไรไพ่ใบต่อมาบอกว่า The World โอ้โห The World ตรงกับ ไพ่ Death ทั้งไพ่ Death ทั้งไพ่ The World เนี่ยหมายถึงต่างประเทศนะชาวราศีกุมนะบางคนนะต้องบอกก่อนนะมันไม่ได้หมายถึงทุกคนอันนี้เป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆมาดามเจอดราม่าว่าไม่ตรงกับเขาเลยอ้าวไม่ตรงน่ะอย่างเช่นว่ามาดามดูเกี่ยวกับเรื่องคุณต้องไปไหว้เทพนั้นเทพนี้ใช่ไหมคะซึ่งใครที่นับถือศรัทธาเทพองค์ไหน เราบอกให้ไปไหว้คุณแล้วคุณศรัทธาตามที่เราบอกอยู่คุณก็ไปไหว้แต่ถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธแล้วคุณไม่ได้ศรัทธาเทพที่มาดามพูดคุณก็ไม่ต้องไปไหว้ก็แค่นั้นเองแล้วจะมาบอกว่าดูไม่แม่นเลยนับถือศาสนาพุทธไม่ได้นับถือศาสนาไม่ได้นับถือเทพแขก ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนนับถือเทพแขกไม่ได้พูดบอกว่าให้ไปไหว้เพื่อขอพรเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไพ่ชุดนี้จะเป็นเทพเจ้าจีนมาดามก็จะต้องมีการบอกให้ชาวราศีกุมไปไหว้เทพเจ้าจีนองค์ไหนที่จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไพ่ใบ The World บอกตรงกับไพ่ Death เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศสำหรับชาวราศีกุมบางคน ติดกับ The Sun วัยรุ่นวัยเรียนมีเกณฑ์ของการได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะใครที่กำลังคิดอยากไปศึกษาต่อต่างประเทศใครที่สอบชิงทุนแล้วอยากรู้ว่าจะได้ไหมมีเกณฑ์ที่จะได้เพราะเรื่องราวดีๆบอกว่าคุณจะได้ไปต่างประเทศหรือใครที่ยื่นขอทุนคุณได้ทุนนะคะหรือใครที่ไปด้วยเงินของตัวเองอยากรู้ว่าพ่อแม่จะอนุมัติไหมพ่อแม่อนุมัติคุณได้ไปนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องได้เดินทางไปต่างประเทศสำหรับใครที่วัยรุ่นวัยเรียนที่อยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศสำหรับวัยทำงาน มีเกณฑ์ที่เรียกว่าคุณอาจจะถ้าไม่ไปทำงานที่ต่างประเทศ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ของการทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะคะ เป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือสำหรับใครที่ อยากจะไปเที่ยวเฉยๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเที่ยว The Sun เนี่ยหมายถึงไปเที่ยวด้วยก็ได้นะคะ หรือไปเรียนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศสำหรับบางคน แต่ถ้าใครที่ ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนก็ต้องดูว่าบางคนเขาจะอยู่ในช่วงอยู่ใน จังหวะชีวิตของเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเลย ข้อนี้ก็ต้องข้ามไป เพราะว่าคุณอาจจะไม่ใช่ แต่อันนี้มาดามดูรวมๆสำหรับบางคนที่จะต้องมีการเข้าไปข้องเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะอ่ะ ไพ่ใบต่อมาไพ่เล่าเรื่องต่อว่า ได้ เด็กเหรียญเด็กเหรียญในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะใช้เงินค่อนข้างสูงสักนิดหนึ่งนะคะ หรือ ชาวราศีกุมอาจจะมีเกณฑ์ของการส่งลูกส่งหลานไปเรียนต่อต่างประเทศ จะต้องใช้เงินทุนของตัวเอง อาจที่จะต้องใช้เงินทุนค่อนข้างสูงสักนิดนึง แต่คุณสามารถต้องบอกเลยว่า คุณสามารถส่งลูกหลาน ไปเรียนต่างประเทศได้อย่างที่คุณต้องการหรือลูกหลานต้องการนะคะ ในที่นี้ต้องเป็นความต้องการของชาวราศีกุมเองนะ เพราะว่ามันจะประสบความสำเร็จมันจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณ แต่ว่าอาจที่จะต้องเป็น ชาวราศีกุมอาจเป็นช่วงของการที่ว่ามีเกณฑ์ของการสปอยลูกหลานนะคะ บางคนถ้าลูกหลานไม่ได้ไปต่างประเทศ ได้ไพ่เด็กเหรียญชาวราศีกุมเป็นคนที่ชอบสปอยลูกหลานนะคะ ให้ความสุขให้ความสะดวกสบายกับลูกหลาน แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมคุณไม่เดือดร้อน คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะไพ่ใบต่อมาได้ Devil Devil เนี่ยตรงกับอะไรไพ่สองถ้วยนะคะสองถ้วยแล้วก็ยังจะเป็นไพ่ นักบวชหญิงอีกนะคะ ใบแรกเป็นไพ่9เหรียญเพราะฉะนั้นเรามาดูที่ติดกันนี้ก่อน3ใบนี้นะคะ Devil เขาบอกว่าจะมีคนเข้ามานะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยจะเจอคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงขี้หวงนะคะ ถ้าเกิดพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วเนี่ยเขาจะรักคุณจริงนะคะ เป็นคนรักแรงเกลียดแรงแล้วขี้หึงขี้หวง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคอย โทรจี้โทรจิกเราอยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่าเป็นความรักดีๆไหมก็เป็นความรักดีๆแหละเขารักเราแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะอึดอัดกับการที่เรียกว่าเราเป็น9เหรียญ เราชอบความเป็นอิสระไม่ค่อยชอบให้ใครมาโทรจี้โทรจิกเราหรือมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปเพราะว่าอย่าลืมมี High Priestess คุณเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแต่คุณจะเจอคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยเช่นกันแล้วก็เจ้าชู้และแต่เป็นคนขี้หึงขี้หวงคือตัวเขาเจ้าชู้ได้แต่เขาไม่ชอบให้เราเจ้าชู้นะคะดังนั้นมาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกว่าจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นชาวต่างชาตินะคะสำหรับชาวราศีกุมต้องบอกก่อนนะว่า มาดามพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆนะ คุณอาจที่จะไม่ตรงก็ได้หรือตรงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมใครที่โสดจะได้พบรักกับชาวต่างชาติจะมีชาวต่างชาติเข้ามาแต่ว่าจะเป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงสักนิดนึงแต่สามารถ support ชีวิตเราได้นะคะชาวราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคม มีช่วงของไพ่สองไม้เท้าบอกถึงความมั่นคงนะคะความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานการทำงานที่เรียกว่าพบกับความมั่นคงและอาจจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์หรือการนำเข้าส่งออกหรือการติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีกุมงานอะไรก็ตามที่ทำเกี่ยวกับด้านบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับธุรกิจติดต่อกับชาวต่างชาติหรือไม่ได้ทำแบบนำเข้าส่งออกแต่คุณค้าขายทางโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้ค้าขายออนไลน์ สะพัดมากนะคะเงินดีมากแล้วก็คนทำกันเยอะมากด้วยดังนั้นชาวราศีกุมจะประสบความสำเร็จในด้านโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะอัศวินไม้เท้าอัศวินไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกุมคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับด้าน ความกระตือรือร้นนะคะเรื่องการงานที่ไม่หยุดนิ่งของคุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกล ยิ่งทำยิ่งสนุกอ่ะต้องบอกเลยว่ายิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งได้มีโอกาสที่จะมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นคำพูดคำจาของคุณทำให้คนเชื่อถือและคนรู้สึกว่า เชื่อถือหลงไหลในคำพูดของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาดูน่ารักน่าฟังก็ได้ นะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวเก่งทำให้คนคล้อยตามกับคำพูดของคุณไพ่ใบต่อมาบอกถึง Judgment จะมีชื่อเสียงนะชาวราศีกุมจะมีชื่อเสียงในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมากยิ่งขึ้น ทำดีได้ดี ทำดีมีชื่อเสียงไปในทางที่ดีทำอะไรที่มันเสียทำอะไรที่ไม่ดีทำอะไรที่มันหมกเม็ดทำอะไรที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นคุณก็จะมีชื่อเสียงไปในด้านที่เสียไพ่ใบสุดท้ายจึงบอกว่าโอ้โห ราชาเหรียญนะคะไพ่ใบตัวตนก็เป็น9เหรียญแล้วไพ่ใบสุดท้ายใบปิดจบบอกราชาเหรียญนั่นบอกถึงว่าในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมคุณมีเกณฑ์ของการที่จะได้รับเงินก้อนโตหรือคุณอาจที่จะทำธุรกิจอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จแต่ต้องมีความกระตือรือร้นอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางออกไปเจอผู้คนข้างนอกอาจที่จะต้องทำอะไรที่เหนื่อยมากกว่าเดิมสักนิดนึงลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ คุกคีกับตัวเราเองอาจจะต้องมีที่ปรึกษาที่ดีที่ปรึกษาที่ดีอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้หรืออาจที่จะเป็น ลูกหลานในบ้านก็ได้นะคะเพราะลูกหลานในบ้านคุณจะไม่รักเหรอก็นั่นก็คือคนรักของคุณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้คุณมีเงินเป็นกอบเป็นกำ เขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้เกิดขึ้นได้นะคะ บางคนบอกว่าทั้งชีวิตไม่เคยมีเงินเหลือเก็บกับเขาหรอกค่ะอันเนี้ยมันเป็นแค่เพียงราศีหรือลัคนาของคุณเท่านั้นมันยังมีปีเกิดและวันเกิดนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมถ้าจะให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นให้คุณไปไหว้นะคะไปไหว้มังกรเขียวนะคะศาลเจ้ามังกรเขียวที่ตรงคลองเตยนะคะไหว้เพื่ออะไรเพื่อให้มังกรเขียวเนี่ยมังกรนะคนจีนเรียกมังกรคนไทยเรียกพญานาค ใครที่นับถือพญานาคก็ไปไหว้ศาลเจ้ามังกรเขียวได้ด้วยเช่นกันนะคะไปไหว้เฮ่งเจียที่ชลบุรีนะคะเพื่อให้การงานของคุณสติปัญญาของคุณเนี่ยเฉียบแหลมเฮ่งเจียเราจะเห็นนะคะ ในอะไรนะเทพนิยายของคนจีนเราจะรู้ว่าเฮ่งเจียเก่งมากนะคะไม่ว่าจะ บนฟ้า บนท้องฟ้า ใต้มหาสมุทรหรือภาคพื้นดินเก่งหมดเลยแต่จะยอมเจ้าแม่กวนอิมองค์เดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้ไปไหว้เฮ่งเจียนะคะแล้วก็ไปไหว้เทพเจ้ามังกรเขียวที่ ตรงคลองเตยจะมีศาลเจ้ามังกรเขียวนะคะไปไหว้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคุณเงินทองจะไหลมาเทมามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่บูชาเจ้าแม่กวนอิมอยู่ที่บ้านก็หมั่นสวดมนต์บทเจ้าแม่กวนอิมทุกวันทุกวันเพื่อเสริมนะคะเสริม โดยเฉพาะถ้าใครมีเจ้าแม่กวนอิมปางเหยียบมังกรกับเจ้าแม่กวนอิมปางที่ถือเหมือนจะกันนะ แล้วก็เทน้ำแบบนี้ก็คืออันนั้นจะเป็นปางที่ปางเมตตานะคะปางเมตตาต่อสัตว์โลกเพราะฉะนั้นบูชาท่องบทนะโมไตซือนะคะไป search ดูใน Google บทสวดมนต์เจ้าแม่กวนอิม สั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่หรอกมันจำง่ายมาดามยังท่องได้หมดเลยนะคะท่องบทนะทุกวันทุกวันจะส่งผลทำให้ได้รับความรักความเมตตาเจ้าแม่กวนอิมจะแผ่บารมีมาช่วยเหลือเราเจ้าแม่กวนอิมปางเหยียบมังกรก็จะทำให้ชีวิตเราการหน้าที่การงานเราพุ่ง ไปได้ไกลเหนือผู้อื่นนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุม ใครที่เห็นว่าการอ่านไพ่ยิปซีอ่านยังไงอ่านเป็นเรื่องเป็นราวเป็นการอ่านแบบ ไพ่เล่าเรื่องทำไมเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องเดียวกันได้ยังไงใช่ไหมอ่านแบบไหนมาดามจะใส่เข้าไปในคอร์สเรียนไพ่ยิปซีใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีกับมาดามนะคะทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชค่ะมาดามณัชคนอ่านดวงใครจะเรียนเดี่ยวหรือใครจะเรียนกลุ่มถ้าเรียนกลุ่มต้องรอหน่อยนะคะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วรวมเป็นกลุ่มได้มาดามก็ถึงจะเปิดสอนก็ ทัก inbox มาสอบถามค่าเรียนนะคะ มาดามจะส่งให้ดูว่าค่าเรียนเท่าไหร่บ้าง ค่าเรียนค่าหนังสือค่าไพ่อะไรยังไงนะคะ ส่วนใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook มาดามณัชทัก inbox ไปค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง ทัก inbox มาดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ หลังวันที่1หลังวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เริ่มวันที่ 1 สิงหาไม่มีส่วนลด 30% แล้วค่ะ คิดราคาเต็มนะคะทัก inbox มาดูค่าครูได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พอมีกำลังไหวที่จะดูก็ดูนะคะถ้าไม่ไหวเราก็รับชมทาง YouTube ไม่ต้องเสียเงินแบบนี้ไปเพียงแต่แค่แชร์ให้มาดามเป็นค่าครูเท่านั้นสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ